แกคิดได้ไงอะไปกางร่มให้รถแบบนั้น
ทำไงได้ ก็เขาสั่งมาแบบนั้นนะขออนุญาตแลกบัตรด้วยนะครับ
ฉันไม่ได้เอามาหรอก เรื่องมากจริงๆ
ผมทำตามหน้าที่ครับ
คำสั่งไร้สาระแบบนั้นอะไม่ต้องทำตามก็ได้นะ
ถ้าแกไม่อยากโดนไล่ออกเนี่ย กางร่มให้รถฉันด้วย
คนมีอำนาจเนี่ยก็ดีแบบนี้เอง จะใช้อำนาจสั่งใครก็ได้
ถ้าฉันไม่ได้สั่ง แกก็ห้ามพัก อีกข้าวพวกเนี้ย ก็ไม่ต้องกิน
ชิดขวา ชิดขวา ระวังเบียดรถ จอดไม่ได้ครับ ตรงนี้จอดไม่ได้ คุณครับ คุณครับ ตรงนี้มันจอดไม่ได้นะครับ
ฉันจะจอด มีปัญหาอะไร นี่แกไม่รู้หรอว่าฉันเป็นใครอ่ะ
ผมไม่รู้จริงๆครับว่าคุณเป็นใครแต่ว่าตรงนี้มันจอดไม่ได้จริงๆนะครับ
ฉันเป็นผู้จัดการคนใหม่ แกเป็นรปภไม่รู้ได้ไง บริษัทเขาไม่ติดป้ายประกาศหรอว่าฉันจะมา
ผมไม่ทราบจริงๆครับ แต่ว่าตรงนี้ยังไงมันก็จอดไม่ได้นะครับ
ก็ฉันบอกว่าฉันจะจอด แล้วใครจะมีปัญหาอะไร ฮะ คนระดับล่างแบบแกเนี่ย ห้ามฉันไม่ได้หรอก เข้าใจ อ่ะ ถ้าแกไม่อยากโดนไล่ออกเนี่ย อย่าไปไหน ยืนเฝ้ารถให้ฉันตรงนี้แหละ กางร่มให้รถฉันด้วย
เบน แกมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็ผู้จัดการคนใหม่อะดี ขอให้มายืนกางร่มให้รถเขาเนี่ย
ฮะ กางร่มให้รถเนี่ยนะ คำสั่งแบบนี้แกก็ต้องทำด้วยเหรอ
ก็ต้องทำมาดี ทำไงได้อะเดี๋ยวก็โดนไล่ออกอีกอะ
ถ้าแกจะโดนไล่ออกเพราะเรื่องเนี้ย ฉันว่าแกหางานใหม่เถอะ ไม่ต้องกางละ ไปกินข้าวกันดีกว่าปะ นี่ไข่ต้มกับน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ปลากระป๋องฉันเอามาเผื่อ
หู น่ากินจังเลยอะ
กินสิเนี่ยเมนูโปรดฉันเลยนะรีบกินจะได้รีบไปทำงานต่อ
อร่อยเนาะ
อืมนี่เบน แกคิดยังไงอะไปกางร่มให้รถแบบนั้น
ทำไงได้ ก็เขาสั่งมาแบบนั้นนะ คนชั้นล่างแบบเราก็ต้องทำดิ
คำสั่งไร้สาระแบบนั้นอะไม่ต้องทำตามก็ได้นะ เราเป็นพนักงานไม่ใช่ขี้ข้า คนบ้าอำนาจแบบนั้นอะ อย่าไปทำตามเลยเดี๋ยวจะเหลิง
แล้วว่าแต่เธออะ ไปไหนมาหลายวันเลยไม่ได้เจออะ
อ๋อ สำนักงานใหญ่ให้ฉันไปช่วยงานมา คุณแม่คะ ฝนไม่ได้ลำบากขนาดนั้นหรอกค่ะ ฝนแค่อยากทำอะไรที่ไม่เคยทำเฉยๆอะค่ะ นะคะ
คุณฝนคะ ท่านประธานก็คงเป็นห่วงคุณฝนนั่นแหละค่ะ เป็นถึงลูกสาวท่านประธาน แต่กลับต้องมาปลอมตัวเป็นแม่บ้าน คุณฝนทำแบบนี้ไปทำไมคะ
ฉันว่าแกรีบกินเถอะ
รปภ มาสุมหัวอยู่ที่นี่เอง ฉันบอกให้แกไปกางร่มให้รถฉันไม่ใช่ไง
เอ่อ ตอนนี้พักเที่ยงอยู่นะครับ ให้ผมไปกางร่มให้รถคุณตลอดเวลาคงไม่ได้หรอกครับ
ฉันสั่งให้แกพักแล้วเหรอ ถ้าฉันไม่ได้สั่ง แกก็ห้ามพัก อีกข้าวพวกเนี้ย ก็ไม่ต้องกิน
นี่คุณจะไม่ใจร้ายไปหน่อยเหรอรปภก็คนนะทำงานก็ต้องมีพักเที่ยงสิ แล้วคุณจะให้ไปกางร่มให้รถแบบนั้นอะคำสั่งอะไรของคุณ
ฉันสั่งรปภ แม่บ้านอย่างเธอเกี่ยวอะไรด้วย มีหน้าที่ทำไมไม่ไปทำ มาอ่อยรปภแบบเนี้ย คันเหรอจ๊ะ อ๋อ หรือว่า เป็นผัวเมียกัน อยากโดนไล่ออกทั้งคู่ไง
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผู้จัดการผมกับฝนเป็นเพื่อนสมัยเรียนกันตั้งแต่ประถมอะครับ นี่ผมก็แค่นั่งกินข้าวด้วยกันตอนพักเที่ยงเฉยๆ
ปากบอกว่าเป็นเพื่อนกัน ผู้หญิงมาอ่อยขนาดเนี้ยไม่นานหรอกคงจะ
นี่จะดูถูกกันเกินไปแล้วนะ
อย่ามาขึ้นเสียงกับฉันนะถ้าไม่อยากโดนไล่ออกทั้งคู่รีบกลับไปทำงานต่อเลย
ไม่เป็นไรนะเบน
ฝน เธอไม่น่าไปเถียงผู้จัดการแบบนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยวก็โดนไล่ออกหรอก
ไล่ออกก็ไล่ออกสิ ผู้จัดการแบบเนี้ย ฉันไม่อยากทำงานด้วย
เธอก็เป็นซะอย่างเงี้ย หัวรั้นไม่เปลี่ยนเลยนะ คนจนๆแบบเราอ่ะ ถ้าไม่ปรับตัวจะอยู่ลำบากเอานะ ขออนุญาตนะครับ มาติดต่อเรื่องอะไรเหรอครับ
ทำไม มีอะไร ฉันจะมาทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน
งั้นขออนุญาตแลกบัตรด้วยนะครับ
โอ๊ย ฉันไม่ได้เอามาหรอก เรื่องมากจริงๆ
ผมทำตามหน้าที่ครับ ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงทำงานที่นี่หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ แต่เพื่อนฉันเนี่ยทำงานที่นี่ เขาเป็นผู้จัดการตำแหน่งใหญ่ที่สุด ทีเนี้ยจะให้ฉันเข้าได้หรือยัง ถ้ามีปัญหามากนักแล้วก็ฉันจะให้เพื่อนฉันมันไล่แกออก หลบไป
เอ่อ
เป็นไง บริษัทฉันเลิศปะ
เลิศมากเวอร์แบบเนี้ยแกจะทำอะไรในบริษัทแกก็ได้ใช่ปะ <laughs> ตำแหน่งแกมันใหญ่สุดนี่
แน่นอนเออแล้วเนี่ยแกจะมาหาฉันเมื่อไหร่ก็ได้เลยนะ หรือว่าจะชวนฉันไปช้อปปิ้งไปเที่ยวบอกได้ตลอดเลยฉันไปได้หมดแหละ
เอ้า แล้วตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยมันไม่ต้องทำงานหรือไง
ตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยเขาไม่ทำงานกันหรอกอย่า มีอำนาจมีลูกน้องก็สั่งๆไปสิจะมาทำเองให้เหนื่อยทำไมอ่ะไม่มีใครว่าอยู่แล้ว
ดีจังเลยเนาะ คนมีอำนาจเนี่ยก็ดีแบบนี้เอง จะใช้อำนาจสั่งใครก็ได้ อืม แบบเนี้ย แกก็ใช้อำนาจของแกไล่ใครออกก็ได้นะสิ
แน่นอนอยู่แล้ว ใครที่ทำให้ฉันไม่พอใจหรือขัดแข้งขัดขาฉัน ฉันเตะตัดขาไล่ออกหมดนั่นแหละ
ป๊อป ไอ้รปภคนนี้แหละที่ฉันบอกแกอะ
หอ หมอนี่นี่เอง ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
ขอโทษนะครับ ผมก็แค่ทำตามหน้าที่ ผมผิดอะไรหรอครับ
ผิดสิ ผิดที่ไม่ให้เกียรติฉันกับเพื่อนฉัน แกกราบขอโทษเพื่อนฉันอยู่เน่เลย
เออ ผมต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอครับ
จะทำไม่ทำ ถ้าไม่ทำ ฉันจะไล่แกออก
อย่ากราบนะเบน แกจะลดค่าของตัวเองไปให้พวกบ้าอำนาจแบบนี้ทำไม
กีนี่เป็นใครอะป๊อป
ก็เมียมันไง แหม ปกป้องกันดีจริงๆเลยนะ อยากจะลองดีใช่ปะ ได้ ฉันจะทำให้แกรู้ ว่าในบริษัทนี้ฉันใหญ่แค่ไหน ฉันไล่พวกแกสองคนออก
เธอสองคนนั่นแหละออก
ใครอีกอะไอ้ป๊อป
เจ้านายฉันนะสิ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องเสียเวลาสวัสดีหรอกค่ะ คุณป๊อป คุณพาเพื่อนของคุณอะ ออกไปดีกว่าค่ะ
คุณติ๊กคะติ๊ก คุณติ๊กจะไล่ฉันออกเพราะอะไรเหรอคะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน คุณฝนเหรอคะ คุณฝนอยู่นี่ละค่ะ สักครู่ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ ฝนแค่อยากมาหาเพื่อนเฉยๆ แต่ไม่คิดว่าจะเจอคนเบ่งอำนาจใส่ขนาดนี้ ค่ะ
ค่ะท่านประธาน ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้ค่ะ ทีนี้พวกเธอสองคนก็รู้แล้วนะ ว่าโดนไล่ออกเพราะอะไร
คุณฝนค่ะ คุณติ๊กค่ะคือ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะฉันขอร้องแล้วค่ะนะ
รปภ ช่วยพาสองคนเนี้ยออกไปจากบริษัทเราที
รับทราบครับ จะเดินออกดีๆ หรือจะให้ผมอุ้มดีครับ
เดี๋ยวออกเอง อย่ามาใกล้นะอย่ามาโดนเนื้อต้องตัวฉันนะ
นี่ไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่าเธอเป็นลูกสาวท่านประธานนะ
ฉันเป็นใครก็ช่าง แค่รู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันก็พอ
ส่วนนาย ไม่ต้องมาเป็นรปภที่นี่แล้วนะ
ผมเข้าใจครับ คนจนๆแบบผมคงไม่มีสิทธิ์ได้เลือกอะไรทางนั้นแหละ
ทำไมคะ เพื่อนฝนทำอะไรผิด ถึงต้องไล่ออกจากตำแหน่งรปภ
เพราะท่านประธานเนี่ยให้เธอมาเป็นคนขับรถส่วนตัวให้คุณฝน
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากๆครับ
ต่อไปคุณฝนก็ไม่ต้องเอาชุดแม่บ้านมาใส่แล้วนะคะ
เย้
ดีใจด้วยนะเบน
ขอบคุณนะ